ราศีเมษดวงรายเดือนพฤษภาคม 2566 ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ระวังคำพูด นิสัยของคนราศีเมษคือธาตุไฟ แล้วเดือนนี้ไฟมาเจอกับลมยุ่งเหยิงอีรุงตุงนางแน่นอน อย่าใจร้อนจะร้อนใจ อย่ารักศักดิ์ศรี อย่าอีโก้สูง การเป็นคนไม่ง้อคน การเป็นคนไม่ง้อใคร เป็นเรื่องที่ดี แต่บางทีถ้าเราจะง้อคนอื่นบ้าง ลดศักดิ์ศรีลงบ้าง ทุกอย่างอาจจะดีขึ้น แฮปปี้ มีความสุขขึ้นก็ได้ ช่วงนี้อาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับผู้มีสีผู้มีอิทธิพลนะ เขาพร้อมสนับสนุนคุณ แต่เหมือนคุณจะเจ้ายศเจ้าอย่าง อย่านะ ศักดิ์ศรีกินไม่ได้ เดี๋ยวจะไส้แห้ง ช่วงเนี้ย อุปสรรคเยอะนิดนึง สื่อสารไม่ค่อยเข้าใจ คำพูดนำมาซึ่งความขัดแย้ง ไม่ได้รับความร่วมมือที่ดี โดยเฉพาะทัศนคติไม่ตรงกัน ดังนั้นเลือกเป็นผู้ฟังที่ดี งานจะได้ไม่มีปัญหา ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะได้ไม่มีปัญหา ความหมายสำหรับเรื่องของความรัก อย่าปากแข็ง อย่าเอาแต่ใจ รักนะ แต่ไม่แสดงออก แล้วก็เลยไปประชดประชันหึงหวง ไม่ก่อเกิด ขอร้อง รักก็บอกว่ารัก พูดจากันดีๆ นะ จะเจ้ายศเจ้าอย่าง จะกลัวเสียฟอร์ม งั้นก็ไปอยู่คนเดียวค่ะ ไม่ต้องอยู่กับใคร ไม่ต้องคบใคร หวานหวาน พูดจาดีๆ คนอยู่ด้วยเขาก็จะได้แฮปปี้ แล้วอย่าประชด คนโสดช่วงนี้อาภัพรัก คนเข้ามาไม่ถูกใจ ถ้ายังไม่ชอบก็อย่าเพิ่งมีใคร สบายสบายอยู่คนเดียวบ้าอำนาจไปเลยค่ะ อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ ใช้ชีวิตให้มีความสุข หาความก้าวหน้า หาความสุขสงบให้ชีวิตก็ได้ ส่วนเรื่องของ การเงิน เหมือนจะติดขัดบ้างบางครั้ง เพราะมันมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น บางคนใช้เงินเกินตัว อยู่ดีๆอยากได้ซื้อเลย ตัดสินใจอะไรปุบปับฉับพลัน ต้องระมัดระวังเงินอาจจะช็อตได้ ขอให้ตั้งใจนะ ตั้งใจจริงๆจังๆ ถ้าคิดว่าเราเป็นคนใช้เงินเยอะใช้เงินเปลือง เดี๋ยวอยากได้นั่น เดี๋ยวอยากได้นี่ ขอให้มีสติแล้วตั้งใจหาเงิน อยากใช้เยอะก็ต้องหาให้ได้เยอะๆ เพราะถ้าใช้เงินเกินตัวอยู่แบบนี้เงินช็อต ขอพรท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงแล้วจะดีแล้วจะรวย งวดนี้มีโอกาสถูกหวย เลข3เลข5เป็นเลขมงคล สีฟ้าสีแดงเป็นสีนำโชค สุขภาพระมัดระวังกล้ามเนื้อบ่าไหล่หลัง คนที่เล่นกีฬา คนที่ออกกำลังกายหนักๆ ระวังเคล็ดขัดยอก แล้วหัวปูดหัวโนฟกช้ำดำเขียวนะ ช่วงนี้ก็นะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คิดก่อนพูดแล้ววางศักดิ์ศรีลง ชีวิตจะมีความสุขมากขึ้น ถวายใบมีดโกนหรือของมีคมเสริมดวงนะคะ สวัสดีค่ะ